โอ้ ไว้ยายไป บนไปไหว้ที่ ลุ่มอีกลุ่มอันนี้นี่ทำ
ปีล้มแล้ว
เป็นรอง ลูกพักนะครับ
ปี
ครับลงไปเลยก่อน
โอ้ยมันมองไม่เจอ
อ่า นี่ครับเอาร้อนๆแบบนี้เลย ไปปลูก นี่ครับเอาไปรักแบบนี้เลย ตัดรากแก้วไปเลย มา ไอ้นี่ก็อัปเดตให้เพื่อนๆเลยที่นั่งซึ่งก็หมับซึ่งปักแบบนี้เลยนะ นี่ครับเดี๋ยวขอพวกคนเพื่อนก็ติดเป็นครับ นั่นเราเซ็ต อ่าเนี่ยเซ็ต เดี๋ยวใบนี้ก็ค่อยตัด ค่อยแต่ง ออกเลยนะใบมัน เพื่อไม่ให้